ครับ สวัสดีครับ ผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับ วันนี้ครับผมจะทำคลิปแนะนำครับผมประจำเดือนกุมภาพันธ์ครับผม 2568 นะครับ ว่ามีหลังไหนไปแล้วบ้าง หลังไหนยังอยู่ครับ มีสินค้าตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเรา จะนำเสนอให้ชมในคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวตามผมมาครับ อันดับแรกเลย เจอก่อนเลยครับ เป็นบ้าน size mini size เล็กสุดของทางร้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ได้รับความนิยมมากครับ ตั้งแต่ลงคลิปนั้นไป หลังนั้นก็คือลงคลิปได้วันเดียว ลูกค้าจองเลย
อืม
ครับ แล้วก็พอมาสองหลังนี้ เพิ่งจบการขายไปเมื่อกี้เนี่ยครับผม
จองอีกแล้ว
จองอีกแล้วครับ จากอังกฤษครับผม
โอ้ขนาดราคาเท่าไหร่หลังนี้สอง
ตัวหลังนี้จบอยู่ที่55,000ครับ
ครับ
แล้วก็ลูกค้าให้ไปส่งที่จังหวัดอุดรครับ ซึ่งหลังนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า
อืม ครับ
จะเป็นทรงรุ่นเล็กแต่เป็นทรงจั่ว ครับ
อืมตรงจั่ว
เป็นทรงจั่วแล้วทีนี้ตัวหลังคา
ครับ
เราจะไม่ได้ใช้เป็นแปเหล็ก เราจะใช้เป็นเหล็กกล่องไม้ขีดทำเป็นแปให้
โอ้แต่เหล็กหนานะครับช่างบอย
เวลาเรา ใช่ เหล็กหนาทั้งหมดเลยครับ
อืม
หลังรุ่นเล็กเห็นแต่เล็กนี้คุณภาพไม่เล็กนะครับ
ครับ
ครับ คุณภาพนี่ครับจอแน่นอนครับ เหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหลังหนาๆเลย
โอ้โห
ครับโครงสร้างขึ้นไปนี่ไม่มีเด้งทุกหลังครับ
อันนี้เปิดโชว์เลยเนาะครับเนาะ
ครับนี่หลังนี้เพิ่งจบไปตะกี้เนี่ยเพิ่งโอนมัดจำมาเมื่อกี้ครับ จากอังกฤษครับผมคุยกันตั้งแต่เมื่อคืน
อืม ครับหลังนี้เป็นหลังมินิ
ครับพอ ใช่ size mini ครับทรงจั่ว ครับ
55,000
ครับ55,000บุฉนวนกันความร้อนให้มีระบบไฟให้ครับมีเบรกเกอร์ให้ด้วย
ครับผม มีเบเกอร์ให้
ครับ มีเนี่ยตรงนี้ก็จะมีที่นั่ง ให้ครับประตูทางเข้า
ครับ
ครับนี่เป็นระเบียงสองข้างครับ
เสียดายเนาะหลังที่เสร็จไปนะเพิ่งไปส่งลูกค้าวันนี้
ใช่ครับเพิ่งไปส่งลูกค้าที่ยโสธร
ไม่ทันเลย
อำเภอเมือง ยโสธร
<laughs> เสียดายมาก
ครับ หลังนั้นโอ้สวยมากลูกค้าโทรมา เอ้ยไม่ใช่ น้องชายโทรบอกว่าลูกค้าบอกว่าถูกใจมากเลยสวยสวยครับ
ๆถูกใจมาก
ตรงปก
โอ
ครับ สวยมากเพราะว่าพวกชายคาพวกอะไรเราทำยื่นยาวออกทั้งหมด
้ ยอดมาก
ครับ คือเราทำเน้นการใช้งานโดยตรง
ครับ
ครับ ให้มันเรียกว่าบังแดดบังอะไรให้ได้เยอะที่สุดครับผมเท่าที่เราจะทำได้
โอ
ครับ
้
นี่
หลังนี้ได้ยินว่าจะติด อะไรนะโฟมอะไรให้
อ๋อ PU โฟมครับหลังนี้
PU โฟม
ครับคือพวกบ้านหลังเล็กเนี่ยเราจะติด PU โฟมให้ทุกหลังครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่า อากาศเมืองไทยตอนนี้ครับผมค่อนข้างร้อนครับผม แล้วหลังคามันเตี้ยพอหลังคาเตี้ยปุ๊บ
ครับ
ถ้าเราใส่เป็น เมทัลชีทเนาะ
ครับ
ความร้อนมันก็จะลงมาที่ห้อง มันจะเหมือนเตาอบดีๆนั่นเลย
อ๋อ ครับ
ครับ เราก็เลยเป็นห่วงตรงนี้เราก็เลยว่าอ่ะอย่างนี้ไป เราใส่เป็น PU โฟมให้ลูกค้าจบๆไปเลย ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียตังค์หลายรอบเปลี่ยนหลังคาใหม่อะไรใหม่
อ๋อ ครับ
ครับ ก็คือเราจะสั่งจากโรงงานแปะฉนวนมาให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้
โอ้โห
ครับ
ตัวนี้ซื้อไปคุ้มค่าเลย
คุ้มๆทน ใช่ครับผม
บ้านไม่ร้อนนะครับ บ้านเย็นนะครับ
ใช่ไม่ร้อนครับ ซึ่งเจ้านี้เห็นว่าจะเอาหลังใหญ่อีกหลังหนึ่ง
ครับ
ครับ ก็คือจะไปจ่ายมัดจำช่วงเดือนเมษาอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมออกแบบบ้านหลังใหญ่ไปแล้วแหละ แต่ เดี๋ยว ตอนขึ้นโครงสร้าง เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งหลังนั้น
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
นั่นแหละครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ติดจองเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ไซส์
ขนาดเดียวกัน
ตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มขนาดอีกนิดนึง อยากให้น้องห้องนอนมันโล่งขึ้น
โอ้
ครับ ห้องนอนจะใหญ่กว่าหลังนี้ นี่มันจะยาวยาวกว่ากันประมาณ30เซน
ครับ โอ
ครับ
้
นี่ อันนี้จะเป็นทรงโมเดิร์น ครับทรงโมเดิร์น
ไม่ว่าจะเป็นทรงจั่วทรงโมเดิร์นบ้านหลังเล็กทำได้
ครับได้หมดครับ มีระบบไฟพร้อมครับ
นี่ มีระบบไฟพร้อมแค่ 55,000
ใช่ ตัวนี้จะถูกกว่าครับ
เอ้า ตัวนี้ถูกกว่าอีก
ครับตัวนี้53,000
53,000
ครับ ตัวนี้53,000ครับ มีที่นั่งให้ครับวัสดุดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ
พนักพิงก็คือจะมี ไม้วิ่งบนล่างครับ
ครับ
หน้า6 2ตัวครับตรงนี้ก็จะเหมือนหลังใหญ่ครับที่นั่งใส่เป็นไม้พื้นหนาให้เลย
โอ
ครับ
้
จัดเต็มเหมือนเดิมครับผม
จัดเต็มระบบเหมือนเดิม
ครับไม่มีกั๊กครับผม
ไม่มีกั๊กนี่กล้าโชว์นะครับ
ครับ
เรากล้าโชว์เหล็กโชว์อะไรให้ดูได้เลย
นี่ เสาเหล็กเราใช้เป็นมิล8
หนาใช่ไหมครับมิล 8เนี่ย
ครับมิล8หน้า3x3ครับด้านล่างเนี่ยเสา3x3หมด ครับตัวนี้
ครับเรา 3x3 หมดแล้วครับไม่ลดสเปค
ครับโครงสร้างด้านล่างเนี่ยถักทีๆให้เหมือนเดิม ครับ ขึ้นไปเนี่ยหลังนี้ไปขยมให้ดูเลย
โอ้โหแบบ
ไม่มีเด้ง
อ่ะดูหน่อย
นี่ครับ ไม่มีเด้งแน่นตึ๊บครับ
เหมาะสำหรับคนที่อยู่โรงงานและอยากซื้อบ้านไว้บ้านสวนเนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้
แล้วมาแค่พักผ่อน
เหมาะสำหรับหัวไร่ไปนาอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ ในสวนในอะไรเงี้ยเหมาะเลยตอบโจทย์เลยครับ หลังนี้ครับ ส่วน ลูกค้าถ้าลูกค้าอยากเปลี่ยนตำแหน่งหน้าต่าง ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้ ครับอยากจะเอา
ตอนนี้หน้าต่างทางไหนครับช่างบอย
หน้าต่างซ้ายขวา
ขอหน้าต่างมีซ้ายขวา
ใช่ครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากให้หน้าต่างมาอยู่ข้างหน้า ก็ได้สั่งได้หมด
โอ้สั่งได้หมด
หรือจะให้เพิ่มเป็นหน้าต่าง ตรงนี้อีกช่องหนึ่งก็ได้ครับ คุยกันได้ ครับ
โอ้ตัวนี้แข็งแรงมากนี่ช่างบอยเดินเข้าไปนี่ไม่มียอบเลย
ตรงนี้ ครับ เนี่ยไม่มียวบครับ แน่นแน่นมากครับผม
ครับ
ครับ ตอนนี้
ตัวนี้53,000
ครับต่างกัน2,000ครับทรงจั่วทรงโมเดิร์น
ตัวนี้น่าจะเสร็จประมาณเดือนไหนจะได้มารีวิวให้
ครับ ประมาณถ้าตัวนี้น่าจะประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนนะครับ
ครับ ครึ่งเดือนน่าจะจบ ครับ
อ๋อเดี๋ยวครึ่งเดือนพอดีผมมาที่บุรีรัมย์เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดู
นี่ ใช่ แต่โครงสร้างพวกนี้เดี๋ยวก็ถักเพิ่มอีกครับ จะใช้เป็นเหล็ก2x1ทั้งหมดเลยตรงนี้
ครับ อ๋อ
ครับโปโลตังใช้เป็น2x1ทั้งหมด
ครับ ของคุณหนุ่มทั้งหมด
ครับ ตรงนี้ครับ
โอ้นี่กำลังเป็นหลังยอดนิยมเลยนะครับตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้ยอดนิยมเลย
สร้างไม่ทันแล้ว
ครับ ตอนนี้ เรียบร้อยหมดแล้ว จองหมดแล้ว
ครับ
ครับ
ใครอยากได้สามารถจองมาอีกได้ไหม
ได้ครับได้ครับว่ามีขึ้นเพิ่มฝั่งโน้นอีกครับผมสาขา2ของผม
ครับ
ครับ ตรงนี้ครับฝั่งโน้นครับผมนั่น
ครับ
ครับด้านโน้นครับที่กำลังขึ้นอยู่ครับผมฝั่งโน้น
โอ้นู่นสาขา 2 กำลังขึ้นอยู่นะครับ ตรงฝั่งเส้น24บ้านไพศาล
ใช่ ครับ
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผมนี่ครับ
สวยงามมาก
นี่อย่างทรงยอดฮิตตอนนี้ก็ โทรมาจีบหลายเจ้าเหลือเกิน ครับตอนนี้ครับ
ตัวนี้ทรงยอดฮิตนี่ขนาดไหนครับตัวนี้
ตัวนี้6ยาว6เมตร50ครับกว้าง3เมตร
ครับ
ตัวนี้
ครับผม
ก็คือตอนนี้ก็กำลังช่างกำลังเก็บงานกันอยู่ครับกำลังปูกระเบื้อง ครับ นี่
ตัวนี้สวยเลยทีเดียว
ครับอันนี้ให้ดูเลยครับกระเบื้อง ปูนที่ใช้ปูเป็นปูนกาว
ครับ
ของ COA ครับผม ใช้อย่างดีให้ครับผม
โอ้นี่ ก็ไม่ได้ปูบางด้วยปูอย่างหนาเลย
ครับปูนาครับปูนา
ใส่ปูหนามากนะครับ
ครับใส่ปูนาครับผม
ครับ
ครับหนาๆให้เลยครับ
โอ้
นี่ครับ
ของแท้เลยนะครับปูกระเบื้อง
เพราะว่าถ้าปูนกาวอ่ะ ผมไม่อยากให้ปูบางกว่านี้ผมอยากให้ปูประมาณเนี้ย2เซนอ่ะกำลังพอดี
อ๋อ ครับ
ครับประมาณ2เซนหรือ2เซนครึ่งนี่แหละครับ ถ้าบางมากอ่ะเนื้อปูนมันน้อยครับ
ครับ ตัวนี้น่าจะเสร็จเป็นส่งเลยไหมตัวนี้หรือว่า
อยาก ตัวนี้ถ้าเท่าที่โทรศัพท์มานะ เปอร์เซ็นต์ออกสูงมาก เพราะว่าลูกค้าโทรเพราะว่าอย่างเมื่อตอนวันอะ
ครับ
โทรมา บอกว่า ขอไปดูพื้นที่ก่อน
ครับ
ว่ามันลงได้ไหมในปัญหาคือตรงทางเข้าของลูกค้า ว่ามันจะลงได้ไหมเพราะว่าถ้าทางเข้า สามารถลดเขาได้พี่เขาก็จะเอาเลย
โอ้จะเอาเลยหลังนี้ 300,000เท่าไหร่นะ
ครับ ใช่ นี่ 230,000
ฮะ เอาไม่ใช่300,000เหรอหลังนี้
อ้าวจะเพิ่มราคาให้ผมซะแล้ว
จะ เพิ่มราคา หลังนี้ที่ราคา230,000เท่านั้น
ครับ230,000
ไฟห้องน้ำพร้อม
ใช่ครับสุขภัณฑ์มีให้เรียบร้อยหมดครับผม
หลังนี้น่าสนมากเพราะว่ามีบันไดหลังด้วย
ครับ ใช่ครับมีประตูหลังมีบันไดหลังให้เรียบร้อยครับผม
มีประตูหลังมีบันไดหลังให้เรียบร้อยสำหรับหลังนี้นะครับ
นี่ ใช่ครับผม ต่อไปหลังนี้จองแล้ว ครับหลัง
230,000
กล่าวอันนี้อยู่ชัยภูมิ
หลังนี้230,000
ครับ
เท่ากันอีก
ครับเท่ากันอันนี้อยู่ชัยภูมิครับจองแล้ว
หลังนี้ไปของชัยภูมินะครับ
ครับ ก็อันนี้ก็จองแล้วครับ
หลังนี้ไป หลังนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ครับหลังที่จองหลังนี้
หลังนี้พร้อมส่งแล้วครับ รอกระเบื้องมา
อ๋อหลังนี้พร้อมส่งแล้วเหรอครับ
ครับรอกระเบื้องมาครับเพราะว่ามันต้องถอดหลังคาออก จะไม่ได้ไปอย่างนี้ถอดหลังคาลงครับเพราะว่ามันสูงมาก
อ๋อ หลังนี้พร้อมส่งแล้วนะครับหลั
ดูครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ครับดูผมมายืนอยู่
งนี้ดูช่างบอยตัวเล็กนิดเดียวครับ
<laughs> เล็กไปเลยครับ <laughs> ผมเล็กนิดเดียวครับ
หลังนี้ไปจังหวัดอะไรนะครับหลังนี้
อันนี้สุรินทร์ครับผม
สุรินทร์โอ้สวยมาก
ครับบ้านคุณไอเป็นศาลาในสวนของคุณหมอ
ลายพระอาทิตย์
เป็นลายพระอาทิตย์ครับนี่ที่ผมทำลายพระอาทิตย์เพราะอะไรมันมีความหมาย
ลายพระอาทิตย์ ครับ
ครับมันคือความหมายมันคือความสว่างโชติช่วง
โอ
ครับเห้มือนมันแผ่ ไปเงี้ยเหมือนมีอำนาจอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้นะนี่ผมมั่วๆเอา
ครับผมก็ว่า
คิดเอาเอง ครับแต่ผมว่ามันเกี่ยวนะ
เกี่ยวครับ มันเกี่ยวครับ
ครับนี่
อ๋อตัวนี้คือเสร็จแล้ว
ครับ ความสว่างโชติช่วงอะไรเงี้ยครับเป็นลายพระ
รอไปประกอบพวกหลังคาเมทัลชีทแล้วก็เก็บงาน
ไม่ หลังนี้เป็นหลังคาอายารา
ฮะ
กระเบื้องอายาราตัวนี้
กระเบื้องไอยราเลยเหรอ
เป็นกระเบื้องลายว่าว ที่เป็นทรงข้าวหลามตัด
ครับ
ครับผมตัวนี้เป็นกระเบื้องหลังคาสีขาว ครับ
โอ้หลังนี้ปิดไปเท่าไหร่นะช่างบอย
กระเบื้อง ตัวนี้250,000ครับ
250,000
ครับตัวนี้ยาว5 เมตร 50 กว้าง3
ครับ
เมตร 50ครับ
ครับ
ครับเสาหน้า8
อืม
นี่
เสาใหญ่มาก
ครับเสาหน้า8ดูเสาบันไดหน้า6ครับ
ครับ
ครับมีประตูกันมาให้เรียบร้อยครับอนาคตลูกค้าบอกว่าอาจจะแปลงเป็นห้อง
เป็นห้อง
ใช่เผื่อไปนอนพักในสวนก็คือตอนนี้พี่เขายังคิดอะไรไม่ออก เขาบอกว่า
ก็เลยเอาเป็นศาลาใหญ่ไปก่อน
ให้ศาลาใหญ่ไปก่อน
ครับ
ครับไปนอนเล่นมีเพราะว่าพี่เขาก็มีโต๊ะมีอะไรอยู่ครับเขาจะเอาขึ้นมาวางด้านบนนี้ด้วยครับไปนอน
ตัวนี้ถ้าเกิดว่า บ่าวศักดิ์ศรีไม่ได้มารีวิวก็ดูผ่านทางช่องช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ได้
ได้ครับผมได้ครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันนะครับผมก็
ครับตอนที่เสร็จแล้วเนาะอยากเผื่อว่าลูกค้าอยากดู
ใช่ ครับผม ใช่ครับผมอย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
ครับ
<laughs> ครับ
ฝากช่องช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงให้ว่าเป็นช่องอะไร
ครับ ใช่ครับผม นี่
และ A-frame สองหลังนี้ล่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับที่สร้างเสร็จ
ที่ลงคลิปไปวันนั้นก็
ครับ
ลูกค้าจากพิจิตร
ครับ
ครับสนใจโทรมาคุย ครับ ก็ คุยกันแป๊บหนึ่งพี่เขาก็รู้รายละเอียดทั้งหมดแล้วก็พี่ก็โอเคครับตกลงมาจำจองแล้ว
จองแล้ว โอ
ครับผม้ อันนี้
หลังนี้มีความพิเศษยังไงบ้างที่ลูกค้าจองลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็คือหลังเนี้ย พี่เขาให้โจทย์มาว่าพี่เขาอยากติดแอร์
ครับ
ครับผมก็รับจบให้ครับแล้วก็ระบบไฟ ผมก็รับจบให้ก็คือพี่เขา รู้สึกว่าจะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างหรือเปล่า
โอ้
ครับ
ผู้รับเหมาด้วยกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอ้
อยู่ที่พิจิตรครับก็ให้เดินระบบไฟอะไรหมดก็คืออาจจะอธิบายไปแล้วก็
ครับ
ข้อมูลอะไรก็คืออ่ะ ครับผมโดนใจ
โดนใจ
ครับใช่ครับผมพี่ก็โอนมาจำมาครับ
ปิดไปเรียบร้อย
ใช่ครับพี่เขาขอเวลา5 เดือนในการเตรียมพื้นที่
ในการเตรียมพื้นที่
ใช่เพราะว่าเทพื้นเทอะไรอีกครับหลายอย่าง
อ๋อแสดงว่าคนที่เข้ามาก็มีโอกาสได้เห็นบ้านที่พี่เขาจองไปพิจิตรนี้อยู่อีก5
ครับ
เดือน
ใช่ครับไม่เกินคือพี่ก็บอกว่าไม่เกินอาจจะเร็วกว่านั้น
อาจจะเร็วกว่านั้น
ครับผมก็คือ ระยะเวลาในการเตรียมพื้นที่จริงๆมันประมาณ2 เดือน
ครับ
แต่พี่เขาขอเลท ครับขอเลทนิดหนึ่งก็คือ ผมก็ให้เวลาลูกค้าอยู่ครับผมเวลามัดจำอะไรเงี้ยครับผมก็ให้เวลาลูกค้าอยู่
โอ
ครับ
้
นั่นแหละ
ในราคา 230,000 บาทได้ A-frame ขนาดใหญ่นะครับ
ตรงนี้ 30,000 บาท ครับผม ครับก็คืออย่างหลังนี้ พี่ก็ให้เดินระบบสายแอร์ ครับแล้วก็บุใน
ครับ
เฉพาะบุในนี่เพิ่ม 5,500 แล้วก็ระบบไฟเพิ่มอีก 7,500 ครับ
ครับผม โอ้ทำให้เสร็จเลยพร้อมอยู่พร้อมอยู่
ใช่แล้วก็ ใช่แล้วก็มีค่าขนส่งนิดนึง
ครับเพราะไกลอยู่เนาะพี่จิตรเนาะ
ครับพิจิตร ใช่ครับพิจิตรไกลครับผมนี่ครับ
โอ้นี่ A-frame สองหลังนี้ไปแล้วหนึ่ง
สองหลัง ครับนี่สองหลังไปแล้วหนึ่งเหลือหนึ่งครับ
เหลือหนึ่งในราคาเท่ากันไหมครับเหลือหนึ่งเนี่ย
เท่ากันครับแต่ถ้าอยากได้ option เพิ่มก็มาคุยกันเอา
ครับผม
ครับผมตรงนี้
อ๋อ
ครับส่วนตัวนี้จะเป็น บ้านสองห้องนอนทรงจั่ว
ตัวนี้นี่คือสร้างใหม่
ใช่ครับนี่ครับ
มีคนจองอย่างหลังนี้
ยังครับผม
ยังใช่ไหม
ครับก็คือตอนนี้บ้านสองห้องนอนลูกค้าโทรมาเยอะมากอย่างวันนี้ประมาณเกือบ10
ครับ โอ้
เจ้าที่โทรมาถามเกี่ยวกับบ้านสองห้องนอนว่ามีตัวไหนที่เสร็จแล้วบ้าง ครับผมก็ตอนนี้ก็มีทรงจั่วเวลาเนี่ยเวลาเราขึ้นโครงเราจะขึ้นกันอย่างนี้
อืม โอ้
เพราะว่าอะไรเพราะว่า
ใหญ่มาก
เวลาเราทำบ้านอ่ะเราจะทำถอดหลังคา
ครับ
ไปประกอบให้ลูกค้าและลูกค้าจะได้ฝ้าเพดานที่สูง ครับทุกหลังเลยถ้าเป็นไม้นะจะได้เพดานที่สูงทุกหลังเลย
แล้วหลังนี้เรามีโอกาสที่จะได้ชมประกอบที่
ครับ
ลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไหมครับหรือว่าจะต้องไปประกอบที่ลูกค้าอย่างเดียว
ก็คือถ้ายังไม่มีคนจองผมก็ตั้ง ประกอบโชว์
โชว์เลยเนาะเพราะว่าหลังนี้หลังใหญ่มากเลยนะ
ใช่ ใช่ก็คือถ้า
เนี่ย
มีคนจองแล้วก็ไม่ได้ประกอบโชว์ก็คือถอดเสร็จก็ไปส่ง
ก็คือถอดไปเลยโอ้หลังนี้จะเป็นบ้านหลังใหญ่นี่บ้านจริงๆเนี่ย
ครับผม
ใหญ่มาก
ตัวเนี้ยจะมีลายระแนงไม้ที่เป็นตารางเหมือนบ้านที่อยู่ในคลิปอีกคลิปหนึ่งอ่ะ
ครับ
ครับจะเป็นตาราง ครับ
โอ้
หลังนี้จะมีความพิเศษเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนอุบไปก่อน
นั่นแหละ เดี๋ยวมีแบบว่า แจ่มๆให้ดูแน่นอน
ครับ
ครับหลังนี้ครับ
เพราะว่าที่เป็นตารางลูกค้าบอกว่าถ้าเสร็จแล้วอัปเดตให้ดูด้วยนะลูกค้าอยากจะชม
ใช่ครับผมเป็นบ้านระแนงตอนเนี้ยผมพยายามจะเสริมระแนงมาให้มันมีลูกเล่นของบ้านแต่ละหลัง ครับอย่างนี้อ่ะเป็นโมเดิร์นสองนอน
อืมครับ อันนี้ก็โมเดิร์นเป็นบ้านไม้เหมือนกัน
คล้ายๆหลัง 420,000 ที่ลูกค้าจองไปแล้วจะคล้ายๆกัน
อ๋อตัวนี้ก็โมเดลคล้ายๆกันกับ 420,000ที่ลูกค้าจอง
ครับ ใช่แต่ หลังนี้ผมจะทำประตูเจาะไว้ให้เผื่อให้ลูกค้าต่อห้องน้ำด้านหลัง
อืม
ครับไว้ต่อห้องน้ำด้านหลัง
หลังนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวแต่ทำประตูไว้ให้
ใช่ ครับแล้วทีนี้ห้องจะโล่งขึ้น
โอ
ครั้บจะไม่มีอะไรมาเกะกะเลยทีนี้ครับห้องใหญ่เลยนี่
ครับ
ห้องเราสามารถเลือกได้จะเอาห้องซ้ายใหญ่หรือขวาใหญ่ก็ได้ครับ
โอ้ตัวนี้อยากจะชมแล้ว
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับหลังนี้ก็อยากจะชม
นี่ครับ นี่
อ้าวตัวนี้เสร็จแล้วที่เราดู
ครับ ประกอบได้1 วัน
คลิปยังลงไม่ทันเลยนะอันนี้แต่ว่าตัวจริงเสร็จแล้ว
ลูกค้า ครับ ครับอันนี้จองแล้ว
อ้าว
ครับ
ติดจองแล้ว
ครับขายเมื่อวานครับเมื่อวานวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
10ครับ
วันนี้วันที่10เนาะเมื่อวานวันที่9ผมขายตัวนี้ไป2หลัง
ครับ
ครับมีลูกค้าโคราชเจ้าหนึ่งแล้วก็เจ้านี้อยู่จังหวัดศรีสะเกษ
โอ้
ซึ่งเป็นลูกค้าจากต่างประเทศ
โห
ทั้งสองเจ้าเลย ครับผม
ราคาว่าไงครับราคา
ราคาอยู่ที่145,000
โอ้ราคาจิ๊บมาก
ครับ
แต่มันหลังใหญ่มากเลยนะครับสองชั้นนี่หลังใหญ่มาก
ครับใหญ่ครับดูเสาครับเสากับหน้าแปด
ครับ
อลังการแต่หลังที่ไปโคราชอ่ะลูกค้าให้ดัดแปลงข้างบนเป็นห้องพระ
ครับ อืม
ให้ดัดแปลงข้างบนเป็นห้องไปเลย
ครับ
ให้คุณลุงท่านได้เข้าไปสวดมนต์ด้านบน
สวดมนต์
ครับผมหลังนั้นครับ
อ๋อให้แดดแปลงข้างบนเป็นห้องแล้วข้างล่างก็เป็นที่นั่งเล่น
เป็นที่นั่งเล่นก็คือมันได้ประโยชน์หลายอย่างเลย
ครับ
ครับมันสามารถขึ้นไปนอนได้ครับนั่งเล่นข้างล่างได้
โอ้โห
นี่ครับได้ประโยชน์หลายอย่างเลย
สุดยอดจริงๆ เป็นสองชั้นที่สวยมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับอลังการแน่นอน
มากๆอลังการ
ครับผมนี่
นี่งานของเราก็จะประมาณนี้
ครับ เนี่ย
พาไปชมล้อเกวียนหน่อยได้ไหม
โอ้ครับผมนี่เกวียน
เพราะว่าตัวนี้เกวียนไม่เคยมาชมเลย
ใช่ใช่ครับ
เขาจะตั้งอยู่ฝั่งที่มีหลังคานะครับ
ครับ
มีหลังคา
ตัวนี้25,000
โอ้โหตัวนี้เป็นทรงโบราณมากนะครับช่างบอย
ครับ25,000มีประทุนถ้าพวกนี้จะเล่มละ18,000
ถ้าเล่มที่สามารถเอาไปโชว์ตามรีสอร์ทแบบนี้ครับ 18,000
ครับผม ครับ
แต่ถ้าแบบนี้นะคือฮารุฮารา
25,000 ครับมีประทุน ครับคือซุปเปอร์คาร์
โอ้ ประทุนนี่มันไม่ได้ทำกันง่ายๆเลยนะ
ครับไม้ไผ่สาน
ไม้ไผ่สานโบราณเนี่ยนะครับนี่เป็น
ครับ สามชั้น
นะครับ
นี้
ของเก่าโบราณตัวนี้ครับ
ใช่ครับดูการสานครับ
โบราณมากๆครับเนี่ย
คนแก่โบราณสาน
โอ้โห
นี่ครับ ไม่มีรั่วนะครับเห็นอย่างนี้ไม่มีรั่ว
แพง
ครับ
โอ้สวยมากเลยหลังนี้
ครับ นี่
23,000
25,000
เฮ้ย 25,000
ครับผม
ตัวนั้น 18,000
ตัวนี้18,000ครับผม
ครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เรือเหรอครับเรือ
เรือนี้ไว้โชว์
เอาไว้โชว์ที่ร้าน
ครับไว้โชว์ที่ร้านได้อะไรได้ครับบาง
ไอเรานี่จะเอาไว้โชว์ที่ร้านใช่ไหม
ไม่ใช่เราขายครับ
<laughs> เราขาย
ครับ
เท่าไหร่ครับเรือนี่เล่าให้ฟังหน่อย
อันนี้
ครับ
7,500อันนี้พร้อมขา14,000
ครับ
ตัวใหญ่ครับ นี่14,000เอาไปทำไปโชว์ส่วนใหญ่อะเรือพวกนี้จะเน้นโชว์มากกว่า
เน้นโชว์หน้าร้าน
อย่างร้านพวกร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
ร้านพวกทะเลซีฟู้ดอะไรเงี้ย มันสามารถเอาของมาโชว์บนเรือได้
อืม
ครับเพื่อแต่งเพื่อความสวยงามได้ตรงนี้
ครับผม
ครับ นี่
สุดยอดจริงๆมันยังมีเยอะมาก
เป็นเกวียนครับแล้วก็ นี่ ที่เด็ด
เยอะมากๆเยอะมากๆครับ
ครับผมคลิปนั้นเห็นแค่ช่วงล่างคลิปนี้มาได้เห็นโครงสร้าง
ครับ
ดูครับ ความอลังการของเสา นี่ครับ จัดเต็มครับ มัน
เป็นบ้านน็อคดาวน์ที่แข็งแรงมากๆสำหรับหลังนี้เนาะถือว่าเป็นโครงสร้างแกร่งมากๆ
ครับ ครับเสาหน้าหก
แต่ติดจองแล้วนะหลังนี้ลูกค้าจอง
ใช่ใช่ ครับ
แล้วแต่สามารถลูกค้าสามารถดูเป็นแบบได้ว่าอยากได้แบบนี้บ้างจะทำอย่างไร
ใช่ ครับ นี่ ดูครับ คาน
บันได
ราวบันไดใหญ่ ๆ ให้เลย
ครับใหญ่ๆกว้าง
คันบันไดคันบันไดนี่ขึ้นเต็มขาเลย
ครับ
ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันครับ
เดี๋ยวพาไปชมหลังนี้นะเป็นบ้านของแท้เพราะว่าใหญ่มากๆนะครับ
ครับว่ามันจะโล่งขนาดไหน ครับ ส่งคลิปให้คุณป้า
ครับตอนนี้แบบ
ดูตลอดครับผม
นี้เหล็กนี่เป็นยังไงทียิบ
ครับ ทียิปครับผม
โอ้โห
4x2 ทียิปครับ ไม่ต้องห่วงครับ
อู้ถี่มากเลยนะนี่จะประมาณ40
ครับ
เซนหรือเปล่าครับนี่ความถี่
ครับประมาณนั้นครับผมนี่ดูเสาครับนี่ที่นั่ง
เป็นที่นั่ง
ครับ นานาเลย
หนาๆกว้างๆกันเลยนะครับ
ครับเนี่ยให้เห็นโครงเลย
ครับ
ครับ นี่ครับ
นี่ยังโชว์โครง
โล่งเลย
ครับ
ห้องโล่งๆครับ ใครที่ไม่อยากกั้นห้อง อยากได้ห้องโล่งๆเนี่ย หลังนี้นี่ก็ตอบโจทย์เลยครับ
ตอบโจทย์เลยโหหลังนี้
ใช่ ครับ
มันบรรยากาศมันเข้ามานี้มันโล่งเนาะ
ใช่มันโล่ง
มันโปร่งมันโล่งจริงๆครับ
เพราะว่าตัวนี้ผมจะตีฝ้าเฉียงไปตามแนวจันทันเหมือนเดิมให้มันโล่งครับ ตรงนี้ก็ตีแนบเอียงไปทางนี้ครับ
ครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้ผมจะแยกเป็น3ส่วน
ครับ
ตรงนี้ส่วนหนึ่ง ตรงชานส่วนหนึ่งครับ
ตรงนี้ติดจองได้ที่ราคาเท่าไหร่นะครับท่านบอย
แล้ว ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้620,000ครับ
620,000
ครับผม ตัวนี้620,000
ลูกค้าต้องการแบบหนาปึ๊กที่เอาไปทำแล้วอยู่กันยาวๆเลย
ใช่ครับ ตัวนี้คือแบบว่าหนาๆเลย เนี่ยดูตรงห้องน้ำเนี่ยที่ผมว่าผมทากันสนิมให้ทั้งหมดเนี่ย ครับ ตรงห้องน้ำเนี่ยผมเน้นให้หมดเลย
ครับ
ครับ ทากันสนิมให้ทั้งหมด
ดูห้องน้ำก็แน่นๆเลยนะครับ
ครับ นี่ครับ
แน่นๆเลย
ไม่มีเด้ง ถ้าพื้นห้องน้ำเด้ง ร้าวแน่นอน ครับ ถ้าพื้นห้องน้ำเนี่ย เราจะปล่อยให้เด้งไม่ได้ ครับ ต้องถักให้ถี่ที่สุด
ถักให้ที
ครับสำคัญเลยครับ แล้วก็จะมีช่องแสงระบายอากาศ
ช่องแสงด้วย
ครับ นี้อันนี้ห้องน้ำจะใหญ่หน่อย ตัวนี้มันได้ที่2 เมตรหรือ
ครับ
ดูขาดอยู่3 เซนจะถึง2 เมตร
เป็นห้องน้ำที่มีความกว้าง
ครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นซิงค์
เอาสิงจะมาอยู่ด้านหน้าฝั่งนี้
ใช่ครับ ตัวนี้คุณป้าอยากได้ซิงค์ไว้หุงข้าวอะไรเล็กน้อยๆตรงนี้
ครับ
ครับ วางกระติกน้ำร้อนอะไรเงี้ยครับ ครับตา บอกมาอย่างนี้ครับทำตามใจคุณป้าเลยครับ
โอ้โห กว้างโคตร
ว่างครับ
กว้างโคตรหลังนี้ลูกค้าอยาก
นี่ครับ
จะชมหลายๆคน FC ของ ช่างบอยก็อยากจะชมตัวนี้แล้วมีประตูมี
นี่ ใช่
บันไดหลังอีก
ใช่ ซึ่งประตูหลังนี่มีประวัตินะครับประตูหลัง
ครับ
คุณป้าบอกว่าอยากได้ประตูบ้านเก่าของท่าน มาไว้ในบ้านหลังใหม่ สักอันหนึ่ง ว่าช่างบอยจัดให้หน่อยได้ไหม ผมว่าได้คุณป้า คุณป้าอยากได้เดี๋ยวผมจัดให้ ผมไปรื้อประตูบานเก่าของบ้านของคุณป้าที่สุรินทร์
มา ครับ
ผมไปรื้อมากับมือเลย เพื่อที่จะเอามาใส่บ้านหลังนี้ให้คุณป้า ครับ นี่ครับผมเรียกว่าอะไรอ่ะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆ ครับผมนี่ ครับตอบแทนที่คุณป้าเขา เลือกร้านผม
ครับ
ครับผมบริการขับรถไปจนถึงอำเภอจอมพระจากนี้ไปก็ประมาณ80โล
ครับ
ครับเพื่อที่จะไปรื้อประตูนี้มาติดให้คุณป้าเพราะว่าคุณป้าอยากได้คุณป้าบอกว่าคิดถึงความหลังเห็นประตูนี้แล้ว นั่นแหละเพราะว่าคุณป้าก็มีบ้านหลังเก่าอยู่แต่ตรงเนี้ยบ้านหลังเนี้ยคุณป้าจะเอาไว้ในที่ที่หนึ่งที่เป็นบ้านสวน ครับ
อืม
ท่านจะกลับมาจากกรุงเทพมาอยู่ในสวนตอนนี้
ครับ
เพราะตอนนี้ท่านอยู่ที่กรุงเทพ
ผมก็ถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ
ครับเนี่ยมี story เลยครับ
เนี่ย มี story หลังนี้ให้ดูด้วย
ใช่ครับผม
อืม
ส่วนหน้าต่างเป็นหน้าต่างบานเลื่อนหลังนี้เด็ดหน่อยตรงที่ว่าเป็นหน้าต่าง3ช่อง
ครับ
ปกติบ้านเหล็กทุกหลังของผมมันจะเป็นบานคู่เนาะ เป็น
อืม
หน้าต่างคู่ใช่เป็นช่องเล็ก
เนี่ยเป็นแบบนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นบานยาวแบบ
อันนี้เป็นบานยาวเลย
สามช่องอ๋อ
ใช่มันจะโล่งขึ้นเนี่ยอ่ะเนี่ย จะเป็นบานคู่อย่างนี้ ครับ
อืมปกตินี่จะเป็นบาน
ครับหลังนี้ลูกค้าขอเพิ่มเหล็กดัดด้วย
คู่แบบนี้
ครับให้มีเหล็กดัดด้วย
อ๋อพิเศษเข้าไปมีเลนดาร์ด้วย
ครับผม ขอมีเหล็กดัด
โอ้ถ้าหลังนี้เสร็จนี่จะสวยมาก
ครับ เพราะว่าตอนนี้หลังเนี้ยมันราคามันอยู่ที่580,000แต่เนี้ยที่ผมบอกว่า620,000คือมันมีอ c เซสซอรี่เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
ๆอืม
ซึ่งแต่ละหลังอ่ะลูกค้า จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วในความต้องการเพิ่มอันนั้นเพิ่มอันนี้ครับผม
เพิ่มนั้นเพิ่มนี้ลดอันนั้นก็จะราคา
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าลดก็จะราคาลดลงไปตามอ๋อ
ใช่ใช่ ครับผมก็เลย
ตามอุปกรณ์ของลูกค้า
ก็คืออันนี้คือราคาอยู่ประมาณเนี้ยครับประมาณ620,000ที่ว่าคิดคร่าวๆไว้นะครับว่ามันมีของตกแต่งเพิ่มเติมอีกครับ
ครับ โอ้โหสุดยอดมาก
แต่นี้ ครับตัวนี้ก็ไม่ได้จะเป็นประตูบานใหญ่เป็นประตูบานไม้บานคู่
ๆครับ อืม
ครับหลังนี้
นี่ขนาดยังไม่เสร็จเรามาเดินแบบสบายๆเลยเนาะเดินแบบ
ครับ
อย่างชิลเลย
ใช่เนี่ยผมชอบมากเลยเสาเนี่ย
เสาใหญ่มากๆครับเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นบ้านน็อคดาวน์แล้วทำเสาใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ครับ หนา 2.3 มิล
อืม
ยังหนักครับช่างบอกว่าแบกกัน2คนเลย
หนักหนักมากๆนะครับ
ยังหนักครับหลังนี้
นี่คืออาณาจักรของเรานะครับลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่า
นี่ ใช่ อันนี้คร่าวๆครับ
อันนี้คร่าวๆเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวจะขอไปสัมภาษณ์ไอ้แบบเป็นหลังเป็นหลังไปข้างในเดี๋ยวขอสัมภาษณ์เป็นหลังไปเลยนะครับ
หลังนี้ ได้ ครับผม ครับผม
ครับเพราะว่าลูกค้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม
เนี่ยอ่ะหลังนี้มาดูด้านหลังนิดนึงก็ได้
เดี๋ยว
แต่เราจะได้เห็นทรงที่จะชัดหน่อยว่าตรงนั้นมันแคบ นี่
อืม
ทรงของหลังคาอยู่ประมาณนี้ครับนี่ด้านหลัง ครับ
อืม
นี่สวยๆเลย
ครับ
ครับหลังคานี่เฉียดสายไฟเลยแหละเวลาขนไป
ใหญ่อยู่เนาะใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับผม
เดี๋ยวจะได้รีวิวให้ลูกค้าเราดูอีกทีหนึ่งว่าลักษณะบ้านหลังนี้เป็นยังไงความคืบหน้าเป็นยังไงเป็นคลิปให้ดูอีก
ได้ครับผม ใช่ครับผม
เนาะ เดี๋ยวยาวไปเขาจะดูไม่ทั่วถึง
ใช่ใช่ครับผม
<laughs> เยอะจริงๆอาณาจักร
ครับผม ครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราคลิปนี้เราพอไปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวกลัวลูกค้าดูไม่ทั่ว
ได้ครับผม ได้ครับผม
เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ครับจ้างบอยครับ
ครับผมครับผมครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ